คือลูกค้านะเขาอยากทำ Content ใช่ไหมฮะลงลงเพจของเขา แต่คราวนี้จริงๆ แล้วการทำ Content มันไม่ได้มีแค่ awareness มันจะมีองค์ประกอบ สี่ องค์ประกอบนะครับที่มันสามารถเอามาเอามาคิดได้กับการทำ Content เขาเรียกว่า brand equity นะครับก็คือเป็น สี่ องค์ประกอบในการทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียแบบที่ หนึ่ง ก็คือทุกคนรู้จักอยู่แล้วก็คือ brand awareness ใช่ไหม brand awareness ก็คือการสร้างการรับรู้ใช่ไหมทำให้คนรับรู้ว่าเราเป็นใครนะรูปแบบเราเป็นการตระหนักรู้ เราเป็นใครเราเป็นยังไง อันที่ สอง คือการนำเสนอคุณภาพ อันแรกนำเสนอการรับรู้ใช่ไหมอันที่สองนำเสนอคุณภาพของสินค้าบริการ อย่างสมมุติว่าแชมพูสระผมอย่างเงี้ยแชมพูสระผมอ่ะมันมีหลายแบรนด์ใช่ไหมแต่ละแบรนด์เขาก็ทำ awareness ถูกต้องไหมให้ให้รู้จักก่อนอันดับแรก แต่ว่าไอการนำเสนอคุณภาพคือบางแบรนด์ก็บอกว่าเน้นไปที่น้ำหนักผม บางแบรนด์ก็บอกไปที่การขจัดรังแคอ่านั่นคือคุณภาพที่จะทำให้คนรู้จัก ต่อมาคือ brand associate คือการคือการเชื่อมโยงระหว่างแบรนด์กับอะไรสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างสมมติว่าตลาดเซฟวันเนี่ยคือตลาดเซฟวันจะเชื่อมโยงโคราชกับตลาดเซฟวัน ถ้าคนนึกถึงโคราชต้องนึกถึงตลาดเซฟวันด้วยในขณะที่ตลาดเซฟวันไม่ได้อยู่ในคำขวัญของโคราชนะ แล้วก็สุดท้ายคือ brand loyalty ไอ้ brand loyalty นั่นคือความภักดีต่อแบรนด์ คือทำให้คนน่ะรักเรา เราก็ภักดีต่อเรา สมมติว่าคนใช้ไนกี้คือใช้ไนกี้เลย คนใช้ Adidas ก็คือใช้ Adidas เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าในยุคสมัยเนี่ยมันเปิดกว้างแล้ว บางแบรนด์เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปถึงใน loyalty ละขอให้ทำสามสามอย่างได้ก็พอ มันก็จะไป match กับไอตัว funnel เหมือนกัน funnel ก็จะเป็นไอตัวแบบอย่าง top of funnel ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างรับรู้ middle of funnel ก็คือเป็นเรื่องของการพิจารณาสินค้า แล้วก็ bottom of funnel ก็คือเป็นเรื่องของการซื้อขายอะไรประมาณนี้
ยิง ad ให้เข้าถึงคน หนึ่งแสนคนกับทำ Content ดีๆ ให้เข้าถึงคน หนึ่งแสนคน โอกาสกับการลงทุนต่างกันมากนะครับ จากประสบการณ์สร้างคลิปไวรัลทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก คลิป สร้างผู้ติดตามให้กับแฟนเพจทั้งหมดสองล้านห้าแสนผู้ติดตาม สร้างยอด Subscribe ให้กับ YouTube แปดแสนเจ็ดหมื่น sub ด้วยการทำ Content แบบออร์แกนิกล้วนๆ วันนี้เราประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีนะครับมาย่อยให้เป็นคอร์สเทคนิคคิด Content ไวรัลคุณไม่ต้องลองผิดลองถูก คุณไม่ต้องเดานะฮะเราเอาประสบการณ์ที่มีทั้งหมดของเราเนี่ยครับคัดเน้นๆ แล้วมาบอกกับคุณ Content ไหนที่เราเคยทำแล้วมีโอกาสเกิดกระแส Content ไหนที่เราเคยทำแล้วไม่มีโอกาสเกิดกระแส แล้วเมื่อเกิดกระแสแล้วทำยังไงคุณถึงจะจำคุณจะโดดเด่นและคุณจะแตกต่างจากคนอื่นยังไง เราไม่เน้นยิง ad ครับ เราเน้นยิง Content ดี เมื่อ Content ดียิง ad ได้จะกลายเป็นเสือติดปีกครับ สี่ บทเรียนที่คุณจะได้ก็คือ หนึ่ง คุณจะรู้จักตัวเอง รู้จัก Content และรู้จักคนที่อยู่บนโลกโซเชียลมีเดีย สอง สร้างความแตกต่าง สาม สูตรการสร้าง Content และเทคนิคการคิดงานสร้างสรรค์ สี่ การเขียนโพสต์เพื่อขาย หากคุณดูมาถึงตรงนี้นะครับ คอร์สนี้จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษนะครับ ตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณสนใจนะครับ แอดไลน์มาพิมพ์ at sign ToppingHaus นะครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับ